พี่น้อง
อันนี้วิวแม่น้ำโขงกับเพิ่นกันนะ บ่เป็นตาบอกให้
การใช้วิเลย
น้องกันเฮาไปฮอด
เขาสิ
เสือสวยครับ
ถามมาเด้
ถ้ามันเขียนน้องให้อันว่าเนี่ยถ้ามันเฮาไปฮอดหมอรถมาแล้วไปฮอดสาดเต็มเดินมันแล้ว
มืออื่นคอย
แม่นอยู่
คือจังหวัด
ไปก้อนหมูทางรถ
หลวงพ่อมาใส่
หนองคายเนาะ
คอยไปก้อนหมู
เออมื้อนี้พากันเว้าขึ้น
ศาสตร์นี่ได้ฮื้อศาสตร์ดอกมันบ่อยู่หนองคายนี่ได้ฮื้อศาสตร์ดอกเลยเด้
ปกติเราพอกันใส่เราไปเราบ่เคยปักหมุดจักเที่ย มื้อนี้เกิดปักหมุดเนี่ยนี่
ข่อยเห็นมันงามก็เลยปักให้ปกติเขาบ่ปักเพราะว่าปักแล้วซุ่มเบาเป็นข่อยบ่อยากปัก
เห็นซะ เออ
กูปักไปจังได๋ทางนู่นน่ะเอองั้นก็แล้วแต่ก็บ่ปักเลย
แล้วแต่
ไปรถดิ
เออแล้วแต่เจ้าสิไปเหรอ
ไปงาน จะไปง่ายอย่าง
มาปักให้ซื้อๆ
มื้อสุดยอดแล้วมื้อน่ะคันหิมแม่น้ำโขงสัมผัสอากาศเย็นๆหนาวๆเย็น
อ่ะ บ่เฮาต้องฟ้าวไปได้มื้ออื่น
แม่นบ่
เออว่าไปแล้ว
ฟังเล่าเขาปูศาสตร์ไปเท่านั้นล่ะมื้ออื่นน่ะ
เขาต้องฟ้าวไป
เขาต้องปาไปเอาคอนเทนต์ก่อนหมู่
เอาไปเขา
จังหวัดหลวงพ่อมาใส่
งานรถยัง
ย้ายรถออกไปไว้กลางถนน
ไปฮอดสาดเต็มเดินแล้วมั้ย
บ่เดี๋ยวเขาก็เลิกเขาก็เอาปีนี้ข้าวเดียว
แม่นบ่
แล่นเข้าเดียวเท่านั้นล่ะ 70กิโล
เขา พอเลิกเขาก็เลื่อนรถไปขึ้นของข้าวเดียวเขาเลื่อนออกเลยดิ
89โล แต่เบิ่ง GPS แล้ว89โลจ้ะ
ไป
89โลนึง
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
เอาโอ้มื้อนี้มีเวทีมวยนำครับ
เพื่อนอันเพื่อนเลื่อนข้าวเดียวเพื่อนเอาออกข้าวเดียวเดี๋ยวเขาก็เหลือทั้งกระซื้อทีซีที่หาเขาเหลือทั้งกระซีแหละ
ข้างหลังข้างหลังงาน โอ้ยแล่นเข้าเดียวเท่านั้นล่ะ
ตัวเอ้ยนี่นะสีนี่งามเนี่ย
นี่งาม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 ดีว่ะ
นะสปอนเซอร์เพิ่
มันมีคนขังนี่สีนี่
นมีสปอนเซอร์พร้อมนี่เนาะเอกเนาะนี่มาเอ็มร้อยอร่อย
สปอนเซอร์ให้พร้อม เอ็มร้อย
คอยเฮ็ดให้
ดีนั่นน่ะ
ดนตรีที่บัดนี้เขาเลย้เฮ็ดเพื่อไปแจก
โอ ย
อ๋อ
พี่น้องเฉพาะคนที่แบบว่าอัน
อร่อยดีสปอนเซอร์เอ็มร้อยนี่พี่น้องมือแรกใส่เลย
น่ะ
<laughs> ใส่ทับเกโอเลย
ไปส่งไปมันให้ร่ำไปรวยกันแล้ว
เอามือแรกเพิ่นมีอันนี่นะบ่นี่เวทีนั่นบ่
บ่น่าสิมีหรอกครับอันนี้มันเป็น
เออตั้งไว้ตะโดนพุ่นแล้ว
แต่บางเงาะแล้วเพิ่นจัด
ตะบักเงาะตีพุ่นเนี่ยโอ้
อยู่เรื่อยๆไหมแนวนี้มันบ่
โอ้
จักตู้จักหยังแห้งวะ
จัดอยู่เรื่อยๆ
นี่ครับมือแรกนะครับมือแรก
ถือว่าเอแน่บ่เนาะสัญญาณเน็ตนี่แห้งคือแล้ว
ตอนนี้อยู่หลังเวทีครับผม
เหลือแล้ว จบเวที
ก็ ช่วงนี้ FC ยังเข้ามาได้ครับผมเพราะว่าเพิ่นเปิดประตูครับ
เอามันเป็นนั่นเกี่ยว
ยังตั้งเวทีอยู่ครับ
มันเขา
ก็เลยสามารถเข้ามาถ่ายทำได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้
ไม่ใช่ไปน้ำ
ปิดกัน
เอาตัวเนี้ยไป
ก็ขอโทษ FC หลายๆหลังเวทีเพิ่น
โอ้การใส่ก็รอ
ก็เข้ามาหา
คอยก็รอ ห้องรอแหม
นี่ครับเข้ามาหากันใช่ครับผม
เอา
เข้ามาหาบ่าวเอกเข้ามาหาทุกคนแหละครับผม เอา กับข้าวกับน้ำมาส่ง
นึกว่าแล้วสิจับกับอะไร
มื้อนี้ได้ข้าวเหนียวบักม่วงอันนี้จะเป็นของพ่อยุทธครับผม
ศูนย์เก่านี่มันออกอยู่
ส่วนทุกคนกับทางนี้ได้แล้ว
เชื่อบ่ คัดออกประมาณ3-4งวดสิออกคนกัน คัดออกมันสิออกต่อกันเลย09ก็มา79ต่อไปมันสิออก27 72 70
แค่ซื้อกับเป็นแต่เป็นคนมีเงิน
อันนี้เป็น
เออคืออยู่เลย
อยู่เต็นท์มังกรนะครับผมเต็นท์มังกร
มาเลย
อันนี้จะเป็นสาขาใหญ่ของเพิ่นนะครับ
นี่ไงถามน้องมัน
เออ ว่าจะออกรถไฟฟ้าเป็นไดคือบ่
มันก็สุดยอดแล้ว
สุดยอดเลย
ช่วยฟัง
ฮะ
ถ้าอยู่ในบ้านนี่ยังโอเค สุดยอดเลย แต่ว่าถ้า
ถ้าไป
ถ้าไปแลนด์หมอลำบอปันไดมัน
เฮ้ยนี่เรามองสุดยอด
คงสุดยอดเล่นบ่ประหยัดเล่นบ่
ประหยัดอยู่แต่ว่ามันน่ะมัน สมมติว่าถ้าไปไกลๆมันไม่มองเสียบปลั๊ก
อ๋อ
ตกยุคคนนั้น
โอ้สวัสดีครับ นายพรานล่าปลามาแล้วบ่
ทำไมผมไม่มีเสื้ออย่างนี้
โอ้โหนั่นน่ะ
ศิลปินดังเนาะ
โอ้ยตายแล้วครับผม
เจ้าใส่เจ้าก็รอขึ้นได้ล่ากันตัวละ
โอ้ยคือ มันขึ้นอยู่กับเสือมันเด้ ขึ้นอยู่กับเสือ
แต่ไม่ให้
โอ้ยบ่แม่นศิลปินดังเพิ่นบ่ให้เพิ่นนะว่า
เก็บไว้ให้นิกรน้อย
เอา
เออเอาไว้ฮัลลาใส่
ยอดก้อยใจร้ายปกติ
ผมชอบใส่อย่างนี้อย่าว่าเด้อ
เออ
พี่น้อง FC แฟนเพลงไม่ใช่อะไรคือถ้าผมใส่กางเกงยีนขับรถผมอึดอัด
อึดอัดดีเลย
ผมใส่แบบนี้ครับรถ
พูดง่ายๆหำหายใจไม่ออก
แล้วขา
XL ได้นะ
ที่เป็นหมกประคอขอบคุณมากครับ นี่คือ
เอาบ่แม่นคนเคยให้เจ้านะเนี่ย
บอบอ
บ่บ่บ่
ตัวนี้ยังไม่ให้ ให้แต่ตัวแบบนี้
มาหอยกับ
ใครให้พอกระไส้แล้วตัว
เออ
นี่คือ
ใส่เลยเหรอ
อภินันทนาการจากคุณการชัยวิไลศิลป์นะครับ คือนี่คือพี่ใหญ่แห่งวงการ
ความจริงเรามาเราสิบ่ให้เจ้าได้
เออ
เราสิให้แต่นี่ก้อนน้อย
โอ้
ครับพอแหลม
เอา โอเคไปขึ้น
ช่วงนั้นแห้งบ่ได้กิน
เดี๋ยวผู้ได้ก่อน
การชัย
เอานี่ปกติว่าเราสิอยู่เด็ก2 ปี
นี่เอาบอ นี่แหลมเดิน
หน้าก็ได้หัวแล้วพี่น้องกันปานนี้
มาในหัวเลย
ก็ต้องขึ้นเวทียาก
มาในหัวเลย
ไม่ยากแค่พวกขีบเข็ดข้าวเดียว
แล้วเป็นได้อย่างไร
แม่ไปซื้อในเดือนละ300แม่นี่
ซื้อโคกเหรอ แอบโคก
แอป
การนี้ข้างลูกผาเมื่อก่อน
นี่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  เดือนละ300
โอ้
ได้หลายได้กินข้าวอู้
ข้าวเหนียวมะม่วง
อิหยังก็
อันนี้ข้าว
พริกพริก
มาเด้อ
เบาหวาน
พิกเซล
เอาใช้เสีย
พริกอาร์ตเออ
พ่อ
เอ้า อย่างนี้นะเสื้อลูกวิสัยพะนะ
จองไว้จองไว้จะปีไก่ไหม
เออ
คนมีกระแส
เออ
กูยังไม่ได้ใส่สักตัวเลย
เออเอา
แล้วทำไมไม่เสีย
ที่รอขึ้นไลน์
อันนี้รับจิบยังนี่
อันเดี๋ยวเอาน้ำมีลาดก่อน
พ่อ ใช้เสียไปอ่ะ
คนมีกระแสก็ยังไม่ได้ใส่สักตัวเลยไอ้สัตว์ เอามาแลกกันเลยพวกแลกกูได้เดี๋ยวเขาขอเป็นแพง
เสียงหัวปลาหมดมา ถ้าหัวแบบนี้ผมไม่โอเคเลยครับ
โอ้โอ้สุดยอดเลย
พ่อจะได้กินยัง
ข้าว ยัง
กินได้หลายบ่ ไอ้ขาเงี้ยๆเลย ขารีบเบิดเลย
ขารีบ
มาเด้อบาดนี้กินได้อบาดนี้พอดีบ้าน
มาเส้นครับ
คู่แฝดโอเอ
มามามา
เส้นครับเขาขาหมูแดง เขาหมูแดง ว่างครับว่าง
เอ้า วงสองผู้ใดเบิ่งบัดนี้วง <laughs> ผู้จัดการมาจากไหน
สองมือนี่
วงสองพักผ่อนวะ
บัวว่างเด้เขามีงานอยู่เด้
มีงานนี่ได้อบ่น
ที่เก็บ
เอาไม่ได้ไปอันนี้แบบ
ที่เกตกุ้มเขาใหญ่ว่ามันติ
เห็นไหมว่าผมมั่นคงกับคุณแค่ไหนอะ
โอ้
ผมได้มาผมใส่ทันที
เออ
สวัสดีครับท่านผู้จัดการครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อคือเหยียบรถแห้งเขาว่างันนี่
อืม
ใช่ล่ะ
เหยียบผ้ามากว่างันนี่
เอาคนคือบ่เคยเหยียบรถเจ้าของเทื่อบัดนี้
แต่แห้งกว่านี้มันยังบเรียนอยู่เลยวะ
เออ
เขาขึ้นเลยมากมัน
ผู้ใดพาเหยียบรถเจ้าของบัดนี้
ดูแลงานไฟเพิ่นดีมื้อนี้
ไปท่าเสีย
โอ้เสียลิมิเต็ดจนเลยเขากล้องนะบ่ได้ โอ้
โอ้โหใส่แล้วหล่อมากเลยนะเสื้อรุ่นนี้
จอยเอาแนวมาฝาก
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
น้ำซุปเกี๊ยวกัดก้นบ่น้ำซุป
อะไรจะปานนั้น
โอ้โหเนี่ยใส่ไปเลยนี่
เอาไปเอา งานเฮาอยู่สองเอามันอยู่แง่อยู่แล้วยังมีหยัง
การใช้
บักนั้นมันคอยบอกให้มันมาจำบอกโอนมาจำคอยปล่อยละ
จบเลย บอกว่าของข่อยจบ
เจ้าเอาวะ
เออ
เออเอา โอเคนะ
ก็โอเคจับมือเลยเอา ไม่ต้องเบาดู
เออวันที่สอง
จบแต่มันถามว่าเว้ยผู้อื่นเขามาจำแล้ววางสิเขาเอาแล้วไปแล้วจบ
เออ
เออ
จัดเลย
บ่ได้ยากเลยล่ะ ไปเองก็เลยเลือกเอารถหกล้อมาเองแจกเครื่องดื่มมาเอง
จัดเลย
อืม เครื่องโต๊ะเครื่องเตียงเครื่องหยังหมด
หนักในจัดเก็บเอามาเลย เจ้า
อยู่โรงเรียนเนาะ
โรงเรียนสวย
วันนี้วันที่3วันนี้ข้าเจ้าอยากได้ ผู้ใดก็โทรมาวันที่3มันไปบ่ได้ว่านี่
ที่ไหน
มันค่าของเจียมหม่องเดียว
ที่ไหน
นครพนมก็อยากได้ เอออำเภอเมืองนครพนมมานี่แว้งหน่อยขอนแก่นก็อยากได้มีแต่หม่อง370กิโล
เออ
มันค่างานพอกันใช่ผู้เดียว เราไปจ้างไว้ก่อนหมู่2มีนา
เออ
มานี่3มีนาไปไสก็บ่ได้
มันอยู่ไก่หมูบดที่
เออ
มันเป็นยังไงไปบ่ได้
มันไกล
มันไก่หมู เออโขงเกียม เออยุดแถวยโสแค่นี้ดิ
ไม่ได้นุ่มแรงไปไหนอยู่นี่
เออ มันอาจจะรัดเขาเนาะมันไก่300กว่าโล
14เนี่ย
คุณ
มันเป็น314ของเจ้ามันออกคนนี้ของเจ้ามันเลย
ขึ้นเขมราฐออกดอนตาลชานุมาน
นั่นละไกลอยู่เบิ่ง GPS แล้ว
300บ่ไกล ของข่อยเลิกตี 5 ก็ได้
บ่ มันบ่ไหว 300 บ่ไหว ตั้งฮ้านไปนี่ก็ตั้งฮ้านบ่ทันอยู่ จอมันหลาย
อย่าลืมส่ง GPS ให้พี่ด้วยเด้อ
รอครับ
เออ
สิไปอยู่เด้
ไปโขงเจียม
พุ้นแหละ โขงเจียมพุ้นแหละ วันที่ 2 พุ้น
มีนาแหม
โอ้ แต่ว่ารีสอร์ทดีดีดีอยู่หั่น
เออ
เออ เออ เออ
หม่องพักหม่องเซานี่ แถวโขงเจียม
ไอ้เล่าเปิดอยู่นี่
ป้ายยาง
เออ
เล่าผัดเฮ็ดเฮือนก่อนแหม
โอ้ เฮ็ดบ้านก่อน
บ่ให้เราเฮ็ด กว่าเรา
สิได้กินเจ้า เอาหมู่เจ้าคือได้ใส่เสื้อ M150 ดีแท้ ผัวมาแต่ไส
เอ็มร้อยเขาแจก
เอ็มร้อยเขาแจก เบิ่งหน้าอกนั่นเป็นหมดนะ
โอ้ย
เอ็มร้อย
บ้านหลักสถาบันยังวะ เอาคือบ่มีใครวะ
<laughs> ใครว่าหาย เข้ามาใครว่าหายไปซะ
ใครว่ามาจ่ายสปอนเซอร์มาลง
บ่ บ่ลง
แต่นี่ก็บ่จักกูจักบาท
โอ้
งามบ่
งามงาม
งามงาม
ถืกใจเลย
สีเด่น สีนี่เด้อ
อันนี้มีโลโก้นะ
มีโลโก้ใหญ่ไหลพุ่นล่ะ
ผู้ใดอยู่ทางนี้ไปจอบเพิ่นกัน
เอาครับ ฝากคลิปนี้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
ตอนแรกนึกว่าจะซื้อข้าว